วิธีการตั้งค่า Email Print สำหรับเครื่องรุ่น D C P T ห้าสามศูนย์ D W D C P T เจ็ดสามศูนย์ D W และ D C P T แปดสามศูนย์ D W ก่อนการตั้งค่า เครื่อง Brother จะต้องทำการเชื่อมต่อกับ network ที่มีระบบอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เปิดฟังก์ชันการใช้งาน Email Print ผ่านหน้า E W S วิธีการเปิดหน้า E W S ที่คอมพิวเตอร์สามารถเปิดได้ สอง วิธี หนึ่ง เปิดผ่านโปรแกรม Brother iPrint and Scan กดปุ่ม Supply Machine Setting กดที่ All Setting สอง เปิดจาก Brother Utility เลือกเมนู เครื่องมือ Tools จากนั้นคลิกที่การตั้งค่าเครื่อง Machine Setting วิธีการเปิดหน้า E W S ที่โทรศัพท์มือถือ ผ่านแอปพลิเคชัน Brother Mobile Connect โดยกดไปที่ชื่อรุ่นเครื่อง Brother ด้านบนของแอปพลิเคชัน จากนั้นเลือกที่ All Machine Setting เมื่อเข้าสู่หน้า E W S ให้ทำการล็อกอิน โดยสามารถตรวจสอบรหัสผ่านที่ใช้ในการล็อกอิน ได้จากสติกเกอร์ที่ติดอยู่ด้านหลังเครื่อง Brother ขึ้นต้นด้วย P W D มีรหัส แปด ตัวค่ะ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้ว แถบซ้ายมือให้เลื่อนลงมาเลือกเมนู Online Function และเลือก Online Function Setting จากนั้นคลิกที่ I accept the term and condition ค่ะ ที่หน้าคอมพิวเตอร์จะแสดงข้อความ Please wait และ Awaiting your approval ให้ดูที่หน้าเครื่อง Brother จะแสดงข้อความ Allow access ให้กดปุ่มลูกศรชี้ขึ้นเพื่อเลือกโอเคค่ะ จากนั้นที่หน้า E W S ให้เลือกเมนู General Setting แล้วคลิก Enable จากนั้นหัวข้อ Current Email Address จะแสดงอีเมลของเครื่อง Brother ขึ้นมาให้ค่ะ รอสักครู่ เครื่อง Brother จะพิมพ์เอกสาร Email Print Instruction ออกมา หนึ่ง ใบค่ะ ตัวอย่างวิธีการใช้งาน Email Print ในตัวอย่างนี้จะเป็นการพิมพ์ภาพหรือเอกสารจากโทรศัพท์ไปยังเครื่อง Brother ที่ได้ตั้งค่า Email Print เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากได้รับเอกสาร Email Print Instruction แล้ว ในเอกสารจะมี Brother Machine Email Address มาให้ค่ะ เปิดแอปพลิเคชันอีเมลในโทรศัพท์ แล้วเลือก New Message ค่ะ ในช่อง To ให้ใส่ชื่ออีเมลจากหัวข้อ Brother Machine Email Address จากนั้นพิมพ์ Subject Email แล้วเลือกภาพหรือไฟล์เอกสารที่ต้องการให้เครื่อง Brother พิมพ์ออกมา แล้วกด Send Email ได้เลยค่ะ หมายเหตุ หนึ่ง เครื่องพิมพ์จะต้องมีการตั้งค่าเชื่อมต่อสัญญาณ network ไว้ตลอด สอง การพิมพ์ผ่าน Email Print รองรับไฟล์เอกสาร เช่น พี ดี เอฟ Office File และไฟล์รูปภาพ เช่น JPEG บี เอ็ม พี พี เอ็น จี ที ไอ เอฟ เอฟ เป็นต้น สาม หากมีเนื้อหาในอีเมลจะถูกพิมพ์ออกมาด้วยนะคะ สี่ รองรับไฟล์แนบสูงสุด สิบ ไฟล์ และรวมทุกไฟล์ต้องมีขนาดไม่เกิน ยี่สิบ เอ็ม บี ค่ะ ห้า ระบบสามารถเก็บข้อมูลไว้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หก Email Print รองรับการพิมพ์บนไฟล์ขนาด เอ สี่ สิบคูณสิบห้า เซนติเมตร Letter Legal เท่านั้นนะคะ ไม่รองรับ เอ ห้า ค่ะ
Brother at your side.